พี่น้องป้องปายคุณผู้ฟังเอ๋ย สวัสดียามเช้า เริ่มวันใหม่สุขสดใส พี่น้องป้องปายทั่วไทย ผู้ตื่นมายามนี้ ขอให้การงานรุ่ง เงินทองไหลหลั่งเด้อพี่น้องเด้อ สุขภาพดีครบถ้วน โรคภัยหายให้ห่างคิงเด้อพี่น้อง คุณผู้ฟังเอ๋ย ครับ สวัสดีครับพ่อพี่น้องป้องปายที่เคารพรักครับ กลับมาพบมาพ้อกันอีกคือเก่าเหมือนเดิมครับสำหรับเกษตรไทยวาไรตี้เกษตรไทยรายวัน แฮปปี้การเกษตร แชนแนล ครับหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรครับ มารายงานโตกับพี่กับน้องคือเก่าเหมือนเดิมนะครับเป็นประจำซุมื้อ ก็นำเอาเกร็ดสาระความรู้ทางด้าน การเกษตรที่มีความหลากหลายครับปลูกพืช เลี้ยงสัตว์การประมงนะครับและนอกจากนั้นมาเว้าจาถึงเรื่องวิถีชีวิต ของพ่อแม่พี่น้องป้องปายผู้ที่ มักการเกษตรหรือว่าผู้ที่เฮ็ดการเกษตรครับ เฮ็ดจังไดสิเฮ็ดเกษตร ให้มีความสุขนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือเป็นแรงบันดาลใจที่ดีให้กับพี่กับน้องเด้อ ในการเฮ็ดการเกษตรนะครับ ครับสำหรับมื้อนี้ครับพ่อพี่น้องป้องปายครับตอนเช้ามื้อนี้เนาะบรรยากาศดีดีครับ อ่าพิกัดนี่ครับอยู่หนองน้ำหนองเลื่องเปือย หนองน้ำสาธารณะประจำหมู่บ้านครับบ้านมะค่าตำบลมะค่าอำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคามครับตื่นเช้ามาสำหรับมื้อนี้เนาะ ก็มาอยู่หนองน้ำมองนี้นะครับเห็นพี่น้องป้องปายครับ กลางด่างกลางมอง เอ่อยามรอบยามไส้ต่างๆครับบรรยากาศบ้านทุ่งบรรยากาศ เอ่อบ้านเฮ้าเนาะในตอนเช้าๆนะครับบรรยากาศคึกคักนะครับ เสียงนกหนูปูปีครับก็เลยเอาบรรยากาศนะครับตรงนี้ มาฝากพี่น้อง เอาครับพี่น้องป้องปายครับ เอาสำหรับเช้ามื้อนี้เนาะ เฮามาเบิ่งบรรยากาศตอนนี้คึกคัก สำหรับหนองน้ำ หนองเรื่องเปื่อยมองนี้ครับตอนนี้มีพี่น้องป้องปายนะครับยามมื้อเช้า เพิ่นมา ยามรอบยามไส้ยามดางนะครับอืม ยามไส้ซิ่งว่าสันว่านะครับอืม เหลียวไปนี่ครับอืมบางคนบางท่านก็ขี่เหือเนาะ บางท่านก็ เอ่ออยู่น้ำตาฟังนะครับ เป็นการ ทำมาหากินเป็นวิถีชีวิตของคนอีสานบ้านเฮาเนาะนะครับสำหรับหม่องนี้ มีพ่อพี่น้องนะครับบางส่วนที่เพิ่นยามไปแล้วนะครับนี่เพิ่นกะ ลื้อไส้สิ่งนะครับฮื้อเอาไว้วันเถาะ เมื่อยามมื้อเช้ายามมื้อแลงเพิ่นก็ยังสิมาใส่ใหม่เนาะ เอาบานี้ เฮากะมาเบิ่งบรรยากาศนะครับเพิ่นมา เอ่อ ยามรอบยามไส้สิ่งเพิ่นนะครับส่วนสิได้ต่างๆ เอ่อหน่อยหลายปานใดก็จักมาเบิ่งกันครับอืม เพิ่นบอกว่าเพิ่นใส่สามหลังเนาะ ใส่พ่ออยู่พ่อกินแต่ว่าบางคนนี่ใส่เป็นสิบยี่สิบสามสิบนะครับสำหรับ เอ่อพ่อพี่น้องนะครับในการหาอยู่หากินนะครับ ครับโอ้คุณตาคุณตาคุณตาครับ
ครับผม
โอ้ครับ สวัสดีครับ จะไหนครับนี่ยาม
น้ำเสือ
เอิ้นหยังครับเอิ้นเอิ้นหยังนี่
ใส่ใส่กุ้งใส่กุ้ง
ใส่ใส่กุ้งเออใส่กุ้งใส่ซิ่งอันเดียวกันบ่
ใส่กุ้ง ครับแมน
อันนี้อันนี้อันนี้คือ
ครับ
เป็นเป็นแนวแนวกั้นติดิ
แมนแมนแมนผาเล่ผาเล่
โอ้บ่บ่ท่านแมน
ผาเล่
ผ่าแล่
แมน
เออครับครับอืมอันนี้คือกั้นเพื่อสิเฮ็ดจังไดเพื่อสิ
ให้ให้กุ้งมากเลียนเขาเลย
โอ้หมายความว่าเฮากั้น
ปลา ครับ
กั้นกั้นบ่ให้มันไปทางพุ่น
แมน
โอ้โอ้สักจังไดครับคุณคุณตาเอาให้เบิ่งกันน่ะ
เพราะว่าเขาไม่หนีเลย เพราะ เขาไม่หนีเหรอเขา
โอ้นี่นี่
เพราะเขาไม่หนีเลย
โอ้ โอ้หมายความว่า ให้มันเลาะๆไปนี่
ครับผม
โอ้หลังจากนั้นก็เข้าไปนี่นี่
แมน
โอ้อันนี้สรุปเราคือกั้น
ครับ
อืมครับกั้น บ่ให้มันเอ่อผ่านไปทั้งพุ่นครับ
ตัวนั้นมันตำมันปลามันเข่างัดปลาไงพวกปูยังสิล่ะ
แมนแมนบ่
ครับ
คุณคุณตา มาเรื่อยบ่ยังไง
บ่เพราะว่าผมมันโดนมาเถอะเพราะว่าได้เขาเว้นอยู่อบต
โอ้อยู่บ่ต่อเฮานี่
แม่น
โอ้ครับครับครับ
อยู่กุฏิจอ
โอ้อยู่กุดใส่จออืมเฮาอยู่บ้านใดอยู่กุดใส่จอ
ผมอยู่ดอนเป่าครับ
อยู่อยู่บ้านดอนเป้าบ้านเฮานี่ครับอยู่ใกล้ๆนะครับอืมเอามาเบิ่งกันครับพี่น้องครับเออ
แม่น มัน
เป็นจังไดแน่ครับ
มันบุ
<laughs> อันนี้หลัง
แม่น
หลังสุดท้ายติเนี่ย
แม่นบ่มีผาแร่ได้ทั้ง
โอ้ อะ
บ่มีผาแร่คือนั่นเด้
เอ อครับโอ้พ่อพี่น้องโอ้ได้บ่หน่อยโอ้
นี่แหละ
ได้อยู่ได้อยู่นี่โอ้เอาครับจังมาเบิ่งกันครับอืมเอา เอาขณะที่
หมู่เขาเจ้าเวลาเขาเจ้าเป็นอาชีพเลย
เด้เด้โอ
แม่นเขาจะเป็นอาชีพเลย
้นี่ครับ เอออืมนี่
มือละพันก็ได้เริ่มเขาเจ้า
ฮะ
มือละพันก็ได้
มือละพันหยัง
แม่นพันเงินเขาเจ้าขายนี่แหละ
โอ้เต้โอ้ ครับ
หาเพียงมือได้ฟุกปลาลูกควักเขาเพิ่นได้บ่หน่อยเลย
เอาเต้ได้เต็มนี่เลย
เนี่ย
โอ
ถ้าเขายังเห็นไปกินซื้อ
้ครับครับอืมเอาเฮาก็เฮ็ดเพราะได้เอ่อ ได้ตำแก้วนี่ล่ะยามมื้อเช้าเนาะ
แม่น แม่นคือ คันซื้อยี่สิบบาทมันกินบ่หมด
เออ เออ
อันนี้ก็เอาไปตำกับหมูเขาเว้นแต่เว้ย
เตี้ย เออมามาใส่เรื่อยบ่คุณตา
มากับมือมือนี้บ่ได้มาเด้อเพราะว่าเลิกก็เลิกทุ่มนึง
เลิกทุ่มหนึ่ง
แม่นมื้อนี้บ่ได้มา
โอ้ครับเอากลับเป็นน้ำมือเนาะ
ครับ
โอ้อันนี้ขนาดแค่ใส่แค่สามหลังมันเถอะ
แม่นครับ
เมื่อกี้เอ่อน้องน้องน้องนุ่งเพิ่นใส่เมื่อกี้เนี่ยห้วยได้เป็นเครื่องกะละมัง
โอ้เขาจะได้หลายวะ โอ้ย
เออมาว่าท่านเพิ่น โอ้ครับครับ
เอาได้ได้ทายเอาน้องเพิ่นบ่
เออได้ได้ท่ายอยู่ครับเออเออ
อ่า เพราะว่าเขาเจ้าเป็นอาชีพเลย
เป็นอาชีพอาชีพหาปลา
แม่น
<laughs> เอาบัดนี้ บัดนี้เฮาเก็บจังไดบัดนี้เฮาเฮาเอาไปจังไดบัดนี้
ก็เอาไปตากเอาไปพึ่งไว้เฮียนพุ่นแล้วแต่เขาเจ้าบ่เอานั่นนี่เขาเจ้าไว้จังซี่เลย
โอ้ก็ยังว่าก็ยังว่าก็ยังว่า
แม่นเพราะว่าเขาเจ้ามาใส่ซุมือเพราะว่าผมบ่ได้มาซุมือนะ
เออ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 
อืม
เพิ่นเพิ่นมาใส่ซุมือเพิ่นก็เลยเอาไว้หันเลยเออ
ซุมือเพิ่นเลยวันนี้ไอ้สี่โมงสามโมงเพิ่นมาเหรอ
โอ้ครับครับเอาซับนี้ก็ได้ถ้วยสองถ้วยไปกินแล้วเอาครับขอบพระคุณหลายๆครับผมครับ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 
ครับผม
เอาครับพี่น้องครับเบิ่งบรรยากาศนะครับสำหรับ คุณตาเพิ่นเนาะนะครับ ในการ เอ่อหาอยู่หากินของเพิ่นครับมาข้าวเดียวใส่สามหลัง ได้เมื่อกี้ถ้วยสองถ้วยแล้วนะครับก็ถือว่า เอ่อนี่แหละครับ อีสานบ้านเฮาเนาะเออพ่ออยู่พ่อกินครับ หาอยู่หากินกับพ่อได้อยู่ได้กินอยู่นะครับ หากิน ก็ได้กินครับพอแต่เหลือกินก็เฮาจังเอาไปขายเนาะเอาสำหรับ อ่าตอนนี้ก็เฮาก็ย่างเบิ่งแหน่จักน้อยครับตอนนี้ อ่า ครับพี่น้องปองไปครับบัดนี้เฮามา เบิ่งการยาม รอบยามไส้เนาะ ของพี่น้องปองไปนะครับอีก เอ่อทีมงานหนึ่งเนาะ ทีมงานเฮามาจากมาจากไสครับนี่ มาจากบ้านใด เออบ้านม่วงเนาะโอ้บ้านม่วงครับก็อยู่ใกล้ๆบ้านมะค่าครับ อันนี้เขาเอิ้นหยังครับเขาเอิ้นหยัง เป็น
ใช่
ไส้
ใช่ที่
ไส้ซิ่งแต่ว่าบัดนี้คืออันใหญ่แท้คือดังใหญ่แท้บัดนี้
มันไง
<laughs> คือดังใหญ่แท้ ของคุณตานั่นเพิ่นขนาดน้อยๆเนาะแล้วแล้วแต่เฮาเย็บบ่ครับ โอ้แล้วแต่เฮาเย็บเด้อครับพ่อพี่น้องครับแต่ว่าอันนี้เป็นลักษณะใหญ่ๆเนาะ นะครับอืมนะครับ เอา ได้ เอ่อ แต่ว่าหลักการคือกันครับก็คือ เข้าในในง่านะครับ แล้วก็ออกในง่าคือกันนะครับอืมเอา ครับพี่น้องครับ นี่ก็คือ ภาพของพี่น้องป้องปายนะครับกำลังยามรอบยามไส้ ยามไส้สิ่งอยู่เนาะเอา ส่วน สิได้หน่อยได้หลายนะครับอืมอ้ายทั้งสองเพิ่นกำลังยามอยู่เนาะจังไปเบิ่งกันนะครับ ก็เลยเอาบรรยากาศอยู่ เอ่อทงไฮทงหน้าอยู่หนองน้ำไม่พ่อพี่น้องป้องไปนะครับได้เบิ่งกันเนาะครับเนาะ ฝากให้กับพี่กับน้องที่เฮ็ดการเฮ็ดงานอยู่ต่างจังหวัดแน่ อยู่กรุงเทพกรุงไทยแน่อยู่ต่างประเทศแน่เนาะได้มาเห็นบรรยากาศบ้านเฮาให้ได้คิดถึงบ้านคิดฮอดบ้านเนาะ แล้วก็ให้ได้เห็นถึงวิถีชีวิตของความเป็นอยู่ของ เอ่อพี่น้องป้องปายเกษตรกรพี่น้องป้องปายของบ้านเฮาเนาะหาอยู่หากินนะครับ ในพื้นที่แต่ละหม่องนะครับบ่อึดอยู่อึดกินเนาะ พอตะเอ่อพออยู่พอกินแล้วพอตะได้หลายก็สามารถเสียไปขายได้เนาะเอานะครับ นี่คือบรรยากาศสดๆนะครับที่ผมกำลังถ่ายทำให้พ่อพี่น้องป้องไปนะครับ ได้เบิ่งกันเนาะตอนนี้เนาะ เอานะครับ มาเบิ่งกันครับตอนนี้ว่า เป็นยังไงเนี่ย อู้พี่น้องครับนี่ ขนาดฮอตฮอตมานะครับนี่ยามได้สองสามหลังครับพี่น้องครับนี่บุ้ยนี่ พูดอ่ะได้บ่หน่อยเลยทีเดียวครับอืมใช่ล่ะ ภาพโอ้นี่ครับเต้นดงเดงดงเดงอยู่ครับทั้งกุ้งทั้งปลานะครับ เอานะครับ เออนี่นี่นี่เพิ่นเอาเอาขึ้นมาอีกแล้วครับนี่อืม นะครับนี่นะครับ อ่าซึ่ง รูปรูปร่างของของรอบของไส้สิ่ง อ่าแต่ละท่านแต่ละคนแต่ละทีมงานบ่คือกันเนาะ เมื่อกี้ เห็นของคุณตาเพิ่น ครับเมื่อกี้เห็นของคุณตาเพิ่นครับ เป็นน้อยๆเนาะแต่ว่านี่ไส้สิ่งใหญ่นะครับ เอา เอาครับพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้นะครับ หนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรพร้อมทีมงานแฮปปี้การเกษตรชาแนลครับ อ่ากะฝากท้ายสุดนะครับในการกดไลค์ กดแชร์กดติดตามเด้อนะครับสำหรับเป็นขวัญกำลังใจเนาะท่านใดที่กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อสิ บ่ได้พลาดคลิปดีๆแบบนี้เนาะเอาสำหรับวันนี้ครับ ผมพร้อมทีมงานขอลาคุณผู้ชม ไปเพียงเท่านี้ครับสำหรับวันนี้ครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ โอ้บาทนี้ได้บ่หน่อยเลยทีเดียวครับ บาทที่โท เบิ่งนะครับเต็มอยู่ครับ อ่า